กล่องหนึ่งสิบสองเพชรโบะลืมดัดไปซาวกล่องนะอีด์ันไหมโอ้ยลุกๆุกนี่แหลกได้แล้วคาตนะคาตนะสตากุละเอ,อื้มแม่โะคาตน,นะนี่คือไอ้ดีไอ้เจเองนะไอ้ดี สร้างใหม่นะเบิ่งสกินปืนกันยังโบมีอย่างเลยเออเบิ่งสกินปืนกันเลยคาตานะก็มีอันเดียวเออเนี่ยได้คาตานาใหม่ก็ลองไปเล่นโหมดซีบีซีเออนั่นแหละเด่ <c oughs> นสำหรับบาปอัดสร้างมาโอ้เอ็มห้าร้อยยหวะนี้เฮ็ดหัวแตกหนึ่งนะ จะโม่จะโม่ไปแล้วนี่กาตนาใหม่เอาตะนาแล้วยังประเทศอยัางตะนาแล้วนะเินเก็ที่สองวิงว่งวิงว่งวิง่งวิ่งเฮ้ยไปดิเจอบอลบอกว่าเออทะเลขอยิงแน่ขอยิงแนะ่นจากตัวโอ้ยไม่ได้ยิงซ้ำตัวจะได้ไหมเออ น่าเอวยังบม่ได้เห็นเงากระสระเลยนะมันจะเกิดนะนะทุกเตอร์เกมที่สามจากวะนี้โหเต้ตัวนี้เอ้ยโอ้ทุกกันนะทุกคนโอ้โหชุบใจเจอเจอบอทน่ะเนาะบ่นหมู่กับตังเอวหลับตลอดเกินไอเจนยิงแน่จิตตัวเออ ยู่ให้ยิงเลยบบอลนี่นะเอาชนะอีกแล้วเกมสุดท้ายตรงว่านี้แลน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 ตรงนี้จะคิวละโอ้ยโอ้ยยิงลมไปจากบ้านนี่ตรงวานี้โอ้โหวตัวตีเตะลากตัวนะยิงหัวบอลใช่ไหมครับลงเออตรงวาน,านี้โอ้โหดาวแล้วโอ้โซ้ำ ได้แต่ซ้ำนะไ้คิวของเขาเอาชนะแล้วนะโอกเตอร์ไวเกินจบสกอร์สี่สูงเออแหละเพื่อนเออไอสิบคิวเล็งกโก้นะเนะได้สองคิวอ่อ เอาแล้วคลิปนี้ก็มีอย่างหลายนะคือแบบ <it> วันนด้ <to S 1> ลิงเกมดุดนะนะเอออ่ะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย